ได้เลือดเลยครับผม
ได้เลือดให้พี่น้องเบิ่งดูพี่น้อง บ่นก นี่ครับผมห้างนี่ได้เลือดกันเลยอ่ะเปิดตำลีเลยครับผม นี่แม่ฟื้นเบิดแล้วพี่น้องแม่ฟื้นเบิดแล้วนี่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ผมบ่าวโจ้บังสายพี่น้อง
ผมบ่าวนมปานคำสอยครับผม
มื้อนี้พาพี่น้อง มาใหญ่ต่อคือเก่าแหละพี่น้อง
ครับผม
อยู่ป่านี่
ครับ
หาห้างแล้วพี่น้อง
ครับผม
ใหญ่กันมาอยู่นี่ มีแต่ต่อขาวล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ห้างนี่กะ
ถือว่า
สูง
สูงพอสมควรครับ
นิดนึงพอสมควรแต่กะ
ครับผม
เอาได้อยู่พี่น้องแต่กะมันอยู่ใน
ครับ
เครือไอ้หมักเล็บแมวเนาะบ่นก
ครับผมน้ำเล็บแมวครับผม
อยู่เครือหมักน้ำหมักเล็บแมว แต่
มันก็สิเอาลำบากหน่อยนึงครับผม
แมน
ครับ
แต่กะจะได้เสียเอาลงมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งคือกันแล้ว
ครับผม
เพราะว่าต้องเอาไปเลี้ยงคือเก่าแหละพี่น้อง
ครับ มันอาจจะได้ใช้เวลา
ครับแต่ต้องใช้เวลา
โดนหน่อยนึงครับผม
ตัด น้ำมันออกเนาะ
ครับผมต้องตัดแต่งกิ่งอยู่ข้างบนครับ
ตัดน้ำตัดงาใหญ่ๆออกเพื่อมันสิบ่กรีดตอนขึ้นไปอุดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่งครับ
ตอนนี้ก็เป็นห้างที่ใดล่ะบ่นบ
ห้างที่11ครับผม
ห้างที่11ห้างนี่ห้างที่เอา เป็นห้างที่11เนาะพี่น้อง
ครับผม
ห้างที่11แล้ว
ครับ
เนื้อที่มันก็บ่ค่อยมี
ครับ
บ่เอื้อมน้อยบ่แม่นที่ดินของไอ้บ่าวโจ้เนาะ
ครับ
ก็เป็นที่ดินของเพิ่น
ครับผม
ก็ย่านลำบากใจของเพิ่นแน่
ครับ
ก็ชาวบ้านเพิ่นก็ใช้ที่ดินเพิ่นนั่นพร้อม
ครับ
ก็น่าจะเป็นห้างนี่ก็ น่าจะเอาไปเลี้ยงมื้ออื่นพี่น้องบ้านนี่ถ้าได้อีหลีก็จะเอาไปเลี้ยงมื้ออื่น
ครับผม ครับ
อ่ะคอยติดตามชมกันครับผมพี่น้องว่ามื้อนี้
ถ้าแม่นได้ก็จะไปเลี้ยงไอ้ทีมงานของบาโจล่ะครับผม
ครับผม
ครับ
อ่ะ
แต่เพิ่นบ่ได้มานำนะครับ
ครับ นี่ครับผมพี่น้อง เป็นห้างต่อที่เฮาสิเอาไปเลี้ยงมาเนี่ย อยู่ในดงไอ้ น้ำเล็บแมวเลยครับผมพี่น้องนี่ ห้างก็งามๆเลยครับผมพี่น้อง ห้างงามมากเลยห้างไกล เอาไปเลี้ยง ง่ายไปก็ง่ายพี่น้องประมาณห้างจำเนี่ย สบายๆครับผมแต่อุปสรรคเขาคือน้ำหมักเล็บแมว ว่าสิ เอาออกให้มันเบิดก่อนนะพี่น้องเอาเครือเอาน้ำย้ำดอกให้เบิดให้มันแปลน ขึ้นอุดง่ายลงง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาค่อยติดตามชมกันว่าสิอุดวิธีใดจะลงมาง่ายปานใด เดี๋ยวค่อยติดตามชมกันครับผม
ดินมาแต่ทาง เอาเลยบ่
ดึง เรียบร้อยยังบ่นก
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับผมพี่น้อง
นี่เหลืออีกแม่นึง
ผมพี่น้องตอนนี้บ่นกเพิ่งกะ ตัดแต่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อย่างลำบากพี่น้อง บันไดมันกะบ่ค่อยถึงบันไดครับผม นี่ ทั้งแม่มันกออกมา2ตัว3ตัวเนี่ยพี่น้องมันเข้าห้างบ่เบิดเฮาก็ต้องฝ่าออกคือกัน นี่ รอบบ่นกแต่งกิ่งยังเรียบร้อยพี่น้อง แต่ตอนนี้เสียงแมวมันเงียบไปแล้ว นี่ คอยรุ่นคอยติดตามชมกันครับผมกับห้างเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้องห้างเนี่ย ผมตอนนี้ก็ตัดแต่งไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเนาะ ใกล้สิไอ้แล้วล่ะพี่น้อง ใกล้สิเอาห้างลงมาได้แล้ว ความลำบากของไอ้ต้นไอ้นี่เนาะพี่น้องเนาะมันถึงกับ งาบักเล็บแมวเนาะนี่ พอดูเพิ่นก็พยายามอยู่พี่น้อง พยายามเอาลงมาให้พี่น้องเฮาได้ให้ได้นะ พยายามเอาลงมาให้ได้ง่ายที่สุดพี่น้องนี่ มันจะเอาลงมาแบบง่ายๆเลยพี่น้องเอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง นี่ก็คือความท้าทาย การใหญ่ต่ออีกแบบหนึ่งพี่น้อง ต้องใส่ความอดทนความพยายามครับผมพี่น้อง นี่ เห็นกันชัดๆเลยครับผมบ่แม่นว่าใหญ่แบบโอ้เอาไปแล้วก็ไปผูกไปมัดได้พี่น้อง ต้องอดทนกับสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องสิ่งกีดขวางเนาะ มาดูว่าสิพร้อมเลยพี่น้อง ถ้าพร้อมก็เอาลงมาให้พี่น้องเบิ่งกันเลย นี่ ห้างนี่นานพอสมควรครับผมพี่น้อง
แม่ก็เงียบแล้ว
แม่เริ่มแม่เงียบเบิดแล้วบ่ต้องว่า บ่ต้องจัดการเลยครับผมพี่น้อง ตัดกิ่งแรกครับผม กิ่งแรกผ่านไปครับผม
ได้เลือด
กิ่งแรกได้เลือดครับผม กิ่งแรก กิ่งสองครับผม
ติดใส่บ่ เบิ่งให้ผมเนี่ย
กิ่งสองเรียบร้อยครับผมกิ่งสอง ครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผมพี่น้อง ถึงมาเลย จะเตรียมห้างต่อกับพ่อแม่นบ่พี่น้อง
จับงานใดก็ได้ ได้เลือดเลยครับผม
ได้เลือดให้พี่น้องเบิ่งดูพี่น้อง บ่นก นี่ครับผมห้างนี่ได้เลือดกันเลยอ่ะลงมาหอดพื้นเลยพี่น้องแตกนิดนึงพี่น้อง อ่ะบ่นกให้พี่น้องเบิ่งดูหมองแตกก่อน
นี่ครับผม
นี่แตกนิดนึงพี่น้อง งามันดีดงามันไหลเนาะพี่น้องเนาะ
งาหนามครับผมก็
งาหนามมันไหล
คือว่าล่ะผมก็มองบ่เห็นนำ
แมน เดี๋ยวให้บ่นกเปลี่ยนสำลีพี่น้องบัดนี้ ให้บ่นกเปลี่ยนสำลีเลย นี่ก็คืออีกขั้นตอนหนึ่งพี่น้องอย่าลืมอันเด็ดขาดเป่าไอ้น้ำมันออกให้เบิดพี่น้องเป่าน้ำมันกินน้ำมันเนาะ ที่มันเข้าไปในห้างเป่าออกให้เบิดพี่น้อง ดมเบิ้งถ้าบ่มีกินแสดงว่าโอเคพี่น้องนี่เฮ็ดแบบเบาลมเฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ้งกันละ นี่คือขั้นตอนเนาะ นี่ แต่อีกขั้นตอนหนึ่งอย่าลืมเลยพี่น้องต้องให้มันเงียบด้วยพี่น้องถ้าบ่เงียบมันจะออกมาพี่น้องเป็นอันตรายต่อเจ้าของ นี่
บ่โจผมขอสำลีนะครับ
ก็ตัวนี้ก็ ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่มีกินน้ำมันแล้วแต่มันเพิ่นสิ เอาสำลี บ่มีน้ำมันอุดพี่น้อง นี่แม่เริ่ม
ฟื้นโต
มีฟืนแล้วพี่น้องนี่ข้างในแต่บ่ต้องขอเบิ่งเดี๋ยวช่วยหน่อย
นี่ครับผม ทั้งหมด4ถาดครับ
นี่แม่อยู่ข้างในกำลังตีเลยเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ โอเคบ่ต้องปิดเลย ยังไงก็ เราติดตามชมกันอีกทีนึงอยู่บ้านพี่น้องเจอกันอยู่บ้านครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง จะไปแขวน ไว้ที่ไอ้ เหล้าห้องเตรียมไว้ให้น้องพี่น้องเนาะ ยางรัดธงคือเก่าแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็มาถึง <coughs> ที่หมายแล้วครับพี่น้อง โอ้แมงใหม่เขาก็โอ้ตัวขออภัยพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่ง ว่าจะแกนแบบไรครับ มามัดกันเลยครับผมพี่น้อง
ต้องเส้นมัดก้อนสั่นก่อนก็ได้ อีกก้อนยาวนั่นผม
ข้อสั่นเลยนี่นะ
ครับด้านก้อนด้านกว้าง แม่น
ลงตามมาก็ได้
น้ำปักมือข้ามือเลย คุณนักดีแต่ว่า ข้างแรกมันบ่แล้วก็ข้างร่องข้างนั่นไปที่เดียวว่าเนาะ เดี๋ยวได้เดี๋ยว เอาเลย มาเปิดวิดีโอเลย มันบอก ไปกินตา
ไอ้ตาบอลช่วยบ่พี่น้อง ตัวนี้
จะเป็นย้อนๆก็ได้ การ
นี่พี่น้องแม่ก็เริ่มออกมาเลยครับผมพี่น้อง ขนาดท่านได้เปิดหูเลยพี่น้อง นี่แม่ออกมาแล้วครับผม
ดึงออกเลย ดึงออกเลยตัวนี้ดึงออกมาหน่อย ครับดึงออกเลย ก็เป็นอย่างเมา
พอละมอนพอละ
ครับผม
นี่เปิดตำลีเลยครับผม นี่แม่ฟื้นเบิดแล้วพี่น้องแม่ฟื้นเบิดแล้วนี่ นี่ครับผม โอเคเนาะพี่น้อง กะ
โอเคครับผม
เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานบ่าวโจ้บ้านคำสร้อย และ ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ